สวัสดีครับ วันนี้พบกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมมียางจะมาแนะนำนะครับ นี่นะครับ ยางยี่ห้อใหม่ นิ่งๆนะครับ ยางยี่ห้อ ยี่ห้อเฉายางครับ ชื่อชื่อค่อนข้างจะจีนนะครับ แต่เป็นยางไทยนะครับ เพราะว่าเจ้าของโรงงานเป็นคนจีนครับ เลยใส่ชื่อจีนไปหน่อย แต่เป็นยางไทยมาตรฐาน Made in Thailand ครับ เอาดูลายนะครับ ส่วนยางนี้นะครับ ส่วนยางนี้เป็นลายเวฟร้อยสิบไอครับ ผลิตจากยางพาราใหม่ ยางพาราแท้ๆ ไม่ไม่ผสมกับยางที่รีไซเคิลมานะครับ เป็นยางแท้ๆเลย ยางพาราแท้ๆ ราคาไม่แพงครับ มีทั้งหลายเบอร์หลายขนาดนะครับ มีทุกเบอร์ทุกลาย ราคาจับต้องได้เลย ราคาไม่แพง ถูกกว่ายางท้องตลาดทั่วไป เพราะว่าโรงงานเปิดโรงเจ้าของเปิดโรงงานเอง เป็นคนจีนมาเปิดในประเทศไทยนะครับ ผมเลยสั่งมาลองใส่ไปแล้วประมาณสัก สามสิบเส้น รู้สึกว่าผ่านนะครับ ก็เลย อยากจะแนะนำลูกค้าว่าราคาประหยัดครับ ส่วนยางนั้นก็ทนทาน เหมือนกับยางยี่ห้ออื่นทั่วไป แต่ราคาจะถูกลงกว่านะครับผม
รีบเอารถสีดำมาขึ้นเลย
มีแขกมาเยือนครับ
มัดรูลวหน้ามือ
โทเรซิ่งช็อป
อะไรออนไลน์ มัดรูลว
มามาเยือน
อ๋อจังวันนี้
หาอะไรฮะโทเรซิ่ง
มายืมโล
มายืมโลสีอะไร
สีดำ
อ๋อ
โอ้ว่าช่วยๆด้วย
ส่วนเนื้อยางนะครับ เนื้อยางเฉาหยาง
เช้ายางเลย
เป็นยางมาตรฐานมอก Made in Thailand เนื้อยางนิ่มนวลขับสบาย
เออฝาคอนฝาคอนสีดำฝาคอนสีดำ
แล้วสังเกตตรงนี้นะครับไม่ไปจับสันสังเกตตรงนี้นะครับไอ้ที่ไอ้ที่มีติ่งติ่งมานี่นะครับ มีใครเข้าใจไหมครับ น่าจะ
ติ่งคืออะไร
นี่ ที่มีติ่งติ่งที่มีไอ้เส้นเส้นมาเนี่ย คงมองเห็นไหมครับ
ขนมัน
ที่มีขนขนตามยางนะครับ
เน่าขนมัน เหมือนเงาะน่ะ
อันนั้นนะครับ นิ่งๆหน่อยพออยากให้รู้ว่าไอ้ที่ติ่งๆนั่นคือ จะได้รู้ว่ายางใหม่หรือยางเก่า เราดึงดูนะครับ ดึงไอ้ติ่งดู ถ้าขาดง่าย ถ้าดึงแล้วหลุดเลย แสดงว่าเป็นยางที่นานค้างสต็อกนานเลยครับ
ถ้าดึงแล้วเหนียวยางใหม่
เออถ้าดึงแล้วเหนียวหนึบ ปล่อยดังแปะแปะนั่นคือยางใหม่นี่และเป็นยางพารามาตรฐาน ถ้าเป็นยางพาราที่รีไซเคิลมาดึงปุ๊บจะขาดเลยนะครับอย่างพวกยางราคาถูกๆที่เป็น
ดูก่อน
ไม่มียี่ห้ออะไรเงี้ย แต่อันนี้เป็นยางมาตรฐานครับ
ดูดูก่อนเขาเอาอะไรเรา ไปดูก่อนปะว่าเขาเอาอะไร
ประกอบกับขอบล้อเสร็จแล้วครับ ยางรูปทรงสวยนะครับ แต่ราคาไม่แพง บางยี่ห้อ แพงกว่านี้มากแต่ว่าความทนทานเท่ากับยางนี้ อันนี้ลายเวฟร้อยสิบไอครับผม ผลิตในประเทศไทยเรานะครับ มันเป็นอีกทางเลือกครับสำหรับ ท่านลูกค้า มันเป็นอีกทางเลือก แต่สำหรับผมลงใส่ให้ลูกค้าไปแล้วประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ รู้สึกว่า ผมก็ติดตามดูครับแต่ว่ารู้สึกผ่านนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณนะครับที่รับชม